ตอนนี้ครอบครัวก็สาหัสแล้วไบรท์ พิชญทัฬห์ปรี๊ดแตกฟาดสื่อดังพาดหัวข่าวอาการคุณแม่เกินจริง จากกรณีที่ทางด้านไบรท์ พิชญทัฬห์และโตศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ควงคู่กันไปออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก พร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นโดนดราม่าจัดงานหมั้นในโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทั้งคู่ได้กล่าวคุณแม่นั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียง การรับรู้น้อยลงทางด้านคุณหมอได้แจ้ง อยากทำอะไรก็ให้รีบทำแต่ทว่ากลับมีสื่อช่องดังได้พาดหัวข่าวคุณแม่ของสาวไบรท์อาจอยู่ได้อีกไม่นาน ซึ่งทำให้สาวไบรท์นั้น รับไม่ได้พร้อมฉะสื่อดังกล่าว ตลอดการสัมภาษณ์ในงานวันนี้ไม่มีประโยคไหนที่ไบรท์พูด ว่าแม่นั้นจะอยู่ได้อีกไม่นาน ใจเขาใจเรา ถึงจะไม่ใช่ไบรท์พาดหัวข่าวแบบนี้ ถ้าครอบครัวญาติพี่น้องเขามาเห็นจะรู้สึกอย่างไร หรือสำนักข่าวนี้สามารถมองข้ามทุกอย่างได้ เพียงแค่หวังยอดวิวและยอดไลค์ซึ่งเห็นแบบนี้หลายรอบแล้วแม่ไม่สบายหนัก คนเป็นลูกและครอบครัวก็ทุกข์ใจสาหัสอยู่แล้ว อย่าซ้ำเติมคนอื่นด้วยการพาดหัวข่าวหรือเขียนข่าวบิดเบือน เพียงแค่ต้องการเรตติ้งเลยค่ะ นั่นเองล่ะค่ะ